มีไฟ
สวัสดีครับ
เอ้า มาแล้วเหรอ
นะมาครับนะ
ทำไมไม่รอเลยอ่ะ
เข้าเลยนะเวลามีจำกัด
นี่มันเบี้ยวไหม
ไม่เบี่ยวอะมาดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะครับที่รายการสำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากร เราก็มากันแล้วดูดวงกันคนละหนึ่ง
อ่าสวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์ค่ะ สนับสนุนโดย ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
เข้ามากันได้นะครับดูดวงคนละหนึ่งคำถามนะครับนะกด
ค่ะ สหวิทยาโหรา
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้วนะตั้งคำถามกันมาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับส่วนของขวัญนนั้นสุดแล้วแต่จะให้มานะเดี๋ยวจะดูนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น
เราเพิ่งไปโรงพยาบาลกันวันไหน
จะไปทำไมอ่ะก็ไปพรุ่งนี้
ไม่เราเพิ่งไปโรงพยาบาลกันวันไหนมา
น่าจะเป็นอังคารที่น่าเป็นอังคารมั้งอืม
อังคาร
เข้ามากันได้นะครับถามได้คนละหนึ่งคำถามนะครับตั้งคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามครับแล้วก็ของขวัญแล้วแต่จะให้มาอยากให้อะไรก็ให้นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะเปิดเราจะดูแบบไพ่ยิปซีนะนะใครจะถามอะไรการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางก็ถามเข้ามาได้ตอนนี้เพราะว่าถ้าเลยตอนนี้ไปแล้วเนี่ยเราเก็บค่าครูนะครับผมมาดูราคาเป็นพันนะครับพูดจริงผมไม่โกหกหรอกผมดูราคาอยู่ที่ราคาพันห้านี่เรื่องจริงผมมาดูราคานี้แต่ถ้าดูจากต่างประเทศผมดูอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐ
อันนี้สำหรับหนึ่งชั่วโมง
นะถ้าดูจากต่างประเทศ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีเลยสิบห้านาทีสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็หนึ่งชั่วโมง
ก็เข้ามากันได้เฉพาะตอนนี้นะครับนะ
แล้วก็มีแบบถามทีละคำถามด้วย คำถามละหนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาท
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เปิดโอกาสให้ถามแล้วเนอะนะพอถ้าไม่ถามเองก็จะเสียดายทีหลัง
เริ่มจะมีอาการภูมิแพ้ มา เดี๋ยวต้องโชว์ที่คาดผมก่อน มัน Happy New Year สลับกัน สลับด้านกัน <coughs> เพราะว่ากล้องมันเป็นกล้องไอ้นี่ โอ้ย อ่ะ
นะเวลาตอนนี้นะครับนะ
ทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ให้โอกาสตั้งคำถามแล้วนะครับนะเวลาตอนนี้
มันไม่เห็นใครทักมาเลยสักคนน่ะ
ก็ยังไม่มีใครทักเลยอาจารย์โอ้ยังไม่ได้แชร์ด้วย
แล้วก็ข้อความข้อความที่โอ้เนี่ย อันเนี้ย มันก็ไม่เห็น
เออ
มันเห็น มันดูง่ายนิดเดียวว่ามันเห็นหรือไม่เห็น เมื่อก่อนเขาจะเรียกโพสต์ปักหมุด ก็จะเอาอันเนี้ยปักหมุดได้ง่ายๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องใช้ดาวถึงกี่ดวงก็ไม่รู้ปักหมุด หาทอมใช้ดาวกี่ดวง
ดาว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวงหรือสามสิบห้าดวงก็ไม่ว่ากัน
ใครที่เข้ามาแล้วขอดาวบ้างนะคะ ขอดาวบ้างนะคะ มีใครให้ดาวไหม ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ วันนี้สบายใจบล็อกไป มีสองเฟซบล็อกไปเฟซละคน บล็อกไปเลย อันนึงเป็นสแกมเมอร์นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิเขาอะไรนะ เราโพสต์รีวไง แล้วเขามาไอ้นี่ มาคอมเมนต์ว่า ลองตามคนนี้ดูสิ แบบคล้ายๆแบบ ให้โฆษณาว่าแบบบอกหวยแม่นอะไรอย่างเงี้ย เฟซนี้บอกหวยแม่น
อืมอืม
ลองทักไปสู่ เออ ลองทักไปดูสิ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเห็นว่ามันคุกคามเรา เราก็เลยบล็อกมันไปนะคะ
สวัสดีนะครับเข้ามากันได้ครับนะ
แล้วอีกเฟซหนึ่งนะคะ ติดต่อมาหลายครั้งละ จะบอกว่าแพงอยู่นั่นแหละ
แล้วก็เลิกดูไปนะจะได้จบเรื่อง
ต่อแล้วต่ออีก จากพันหนึ่งต่อเหลือสามร้อยคิดดูดิ
ผมเลิกคุยนานแล้วเพราะว่าผมผมไม่ได้ดูปกติ
ก็นั่นน่ะโอ้ก็เลยบล็อกไปเลย โอ้ก็เลยบอกว่า
นะ
ราคาถ้าไม่ตามเรทดูให้ไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่สนใจสวัสดีค่ะ แล้วก็บล็อกไปเลย
อืม
สบายใจ เห็นเป็นคนจีนยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้คนไทยคนจีนคนอะไรก็ไม่รู้ นี่ไม่ได้ว่าคนจีนไม่ดีนะ คนจีนก็ดีนะคะ แต่ว่าคือข้างหน้าเป็นภาษาจีนนะแต่ในแชทเป็นภาษาไทยอะมันปลอมขนาดไหนคิดดูดิ ปลอมมา
อ้าวเข้ามาครับถามกันได้เฉพาะตอนนี้นะ
แต่เราสงสัยว่าเป็นคนคนหนึ่งนะคะ แต่เราไม่บอกว่าเป็นใคร ปล่อยให้งง รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นใครเนาะจอนท็อป
ใช่
อ่ะสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกันเยอะแยะเลยนะ มาดูกันมันไม่เห็นน่ะ มันไม่เห็นในข้อความ อ่ะเห็นละ มา พี่สาวห้านะคะ เข้ามา คุณอะไรคะ คุณต้า แชร์แล้วนะคะ ตอนนี้สามีต่างชาติที่เราจากหายไปเจ็ดเดือน บล็อกเราไปเขาคิดยังไงกับเราคะ
ไพ่บอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างครับ
เขาคิดว่าเขาสับสนวุ่นวายใจกับคุณน่ะ
เออ
เขาบอกเขาไม่รู้จะเอายังไงดีกับคุณนะแบบลังเลโลเลไปหมดเลยตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก
อืม
เอามาค่ะ คุณนวลหนึ่งถึงสามวันนี้ต้องระวังเรื่องอะไรคะ
เรื่องเงินครับ มันจะจนครับ
โอ้โห อาจารย์เขาพูดตรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่ค่าใช้จ่ายมันจะมากกว่ารายได้ พูดอย่างนี้ดีกว่า อืม
จนเครียด เครียดนะ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าเครียดบอกว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายอาจจะมากกว่ารายได้แค่นั้นแหละ
เครียด
เงินไม่เหลือเก็บก็มันมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ แค่นั้นแหละ อืม
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ตอนนี้ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานมีไฟแวบๆแล้ว นะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะ
มาแล้วนะ
น้ำมูกไหลจามทั้งวันเลย อ๋อ ไอ้นี่ ที่บอกไปไงภูมิแพ้ รู้อยู่แล้วล่ะ
นะ
รู้อยู่แล้วล่ะ ไม่ใช่ไม่รู้
เร็วเข้าอาจารย์โอก็มาเป็นประธานแล้ว เร็ว ดูดวงกันคนละหนึ่งคำถาม
รู้สึกหนักคอนะคะวันนี้
อืม
อืม
เร็ว
<coughs>
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เซ่ เร็วเข้า
อาจารย์ท็อปเรานั่งกินที่อาจารย์ท็อปมากเกินไปป่ะคะท็อป
เร็
ท็อปมาแล้วท็อปมาท็อปมา
ว
โอ้นี่กางเกงสวยอะเนี่ย ดูดิ ท็อปมาหล่อ หล่อมากนะคะ หล่อมาก
เร็ ว
มา ใครเข้ามาแล้ว มามีอีกไหมไหน ใครจะถามอีกคะ
กดแชร์ออกไป ร้องเร็วๆสองสามครั้งออกไปหมดเลยเว้ย ฮะ อุตส่าห์เร่งเครื่องฮะ
ในนี้มีกี่คนมี อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ถามได้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แต่อย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานนะคะ การเงินอย่างนี้อย่าถามนะคะ ถามเฉพาะเจาะจงเป็นข้อนะคะหนึ่งข้อมาเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยแฟนจะกลับมาไหมเรื่องความรักเนี่ย ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน เร็ว
ผู้ชายล่ะ โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน นะมีเยอะนะครับนะสถานะทุกวันเนี้ย ทุกคนต้องเข้าใจว่าสถานะมันเสมอภาคเข้าใจไหมแต่ผู้ชายมีจำนวนในโลกมันในโลกนี้ผู้ชายมีจำนวนน้อยกว่าผู้หญิงชนิดร้อยต่อหนึ่ง น่าจะร้อยต่อหนึ่งเลยนะทุกวันเนี้ยเพราะการเกิดมันน้อยลง
ฮะ ไม่ใช่หนึ่งต่อสิบแล้วเหรอ
ไม่แล้วขยับมันขยับห่างออกไปเยอะแล้วตอนนี้ มา เร็วเซ่ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ่ามันมีคนเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์ท็อป
ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เราจะดูดวงกันด้วยไพ่ยิปซี นะคนเข้ามาใครจะถามก็พิมพ์มาแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเข้ามา
วันนี้เราเปิดสองเครื่องนะคะ
มาแล้วชื่ออะไรมุก
มุกวันเสาร์อาทิตย์นี้พี่ดุ๊กจะมาหาไหมคะ
มีการติดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมามีการบอกกันนะคะ ตกลงกันว่าจะมาไหม
จะมาหรือไม่มาเดี๋ยวเขาจะบอกก่อนนะเข้ามากันได้
อืมใช่
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วนะ
ก็น่าจะมาไหม
ก็ต้องคุยกันก่อนไพ่บอกว่าต้องมีการคุยกันก่อน
รู้สึก
เร็ว เร็วเซ่ เร็ว นี่
วันนี้อุตส่าห์ใส่ที่คาดผมมาแป๊บขนาดนี้ละ
ใกล้จะคริสต์มาสนะ
ใกล้ปีใหม่นะคะอันนี้ Happy New Year นะคะ
นะใกล้จะคริสต์มาส
ปวดท้องจังเลยเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
เครียด นะเข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
คลอโรฟิลยี่ห้อนี้รู้สึกแบบ
มันแรง
ปวดวันนั้นปวดมากเลยปวดนะท้องบิดเลยอะ
วันนี้มีไพรโอติกด้วยนี่นะ
โปรไบโอติก
เออ เออ
เหรออันนั้นเขาบอกว่ามีเหรอ
มีมันไล่ได้ด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้คลอโรฟิลอันนั้นนะ
มีมีมีด้วย
เออ
เข้ามากันได้
เขาเขาโฆษณาด้วยว่าจะทำให้ผอมลง
ใช่
กินแล้วน้ำหนักลงนะแต่กินไปแล้วปวดท้องอ่ะ
นะเขาไล่ไงไล่ของเสียในท้องทั้งหมด
ปวดมากเลยอ่ะต้องถอดกางเกงเลยอ่ะ
เร็
<laughs> เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเอาจริงมันรัดไง
ว
กางเกงมันรัดเราอ่ะ แล้ว พอถอดแล้วก็หายปวดนะแปลกมาก
ถามถามกันได้นะตอนนี้นะ
เอามาคุณจิ๋มค่ะแฟนที่คบกันเขาจะเลิกกับเราไหมคะอ้าว
อันนี้เรื่องเลิกไม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์ข้ามไป
มีไหมมีไหมดูให้
ไม่มีสู่ไปข้ามไปสู่เลย
มีไหม คุณสุพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะ แชร์แล้ว
ไม่มีครับ ว่าตามจริงไม่มี
อย่าเผลอไปเล่นนะคะเดี๋ยวจะถูกถูกกินนะคะ
เข้ามากันได้ครับตอนนี้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไปแล้วก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไปอีก อย่าลืมครับ
ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
เอามาชื่ออะไรลักกี้
ลัคกี้สาววันนี้จะได้เงินจากลูก เอ่อจะได้เงินได้ลูกค้าไหมคะ
น่าจะได้นะ
ได้ได้
ไพ่มีคุณน่ะ
ได้
นะเข้ามาถามได้เลยนะครับนะถามดวงได้คนละหนึ่งคำถามครับการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทาง โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วตอนนี้
มีอยู่ปีหนึ่งอะนะ
อืม
เราก็ทำรายการอย่างเงี้ยแหละ
อืม
แล้วก็ เราเอาอัปโหลดคลิปไปที่ YouTube ไง ที่ YouTube นั่นน่ะ มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่าถ้าไฟจะช็อตหัวจานโอจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมันแซวแบบนี้ไงโมโหมันไงบล็อกแม่งเลย
อืม
เราอุตส่าห์ใส่อย่างมั่นใจมาทำลายความมั่นใจเรา <laughs> ไม่ดีเลยเนาะ ไร้กาจ
เหลือเวลาประมาณสิบสามนาทีนะ
แต่เขาไลฟ์กับเราก่อนนะ เราไม่ได้ไลฟ์ใครก่อน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม แต่การบล็อกใน YouTube เนี่ยเป็นการที่แค่แบบว่าไม่ให้เขามาสามารถมาบล็อกในข้อความในในคลิปของเราได้แค่นั้นเองแหละ แต่เขาก็ดูคลิปเราได้เนี่ยแหละ ลัคกี้สามวันนี้จะได้เงินได้ลูกค้าไหมดูไปแล้วนะคะ
เข้ามากันได้ครับถามกันได้ตอนนี้นะ เร็วเวลาเหลือน้อยแล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะอาจารย์ท็อป
ก็ออกก่อนแล้วเดี๋ยวก็ดึงเข้ามาอาจารย์โอ้
ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่มีคนดู
ก็เขาเข้ามาแล้วเขาไม่คุ้นกับรายการเขาไม่ได้จัดนานแล้ว ไม่ได้เข้ามาจัดนานแล้ว เพราะคนไม่ค่อยอยากเห็นได้ดีเท่าไหร่นี่เรื่องจริงคนไม่ค่อยอยากเห็นผมได้ดีเท่าไหร่ผมรู้มานานแล้วเรื่องเนี้ย กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทาง
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม การศึกษา
เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับอีกสิบนาทีกว่าเท่านั้น
ไพ่มีอะไรนะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาจารย์เขาบอกอะไพ่มันอะไรนะระยะเวลาสามวันอะไพ่ครอบคลุมไพ่มีผลใช่ไหม ไพ่มีผลภายในสามวันนะคะ
เอาเข้ามากันได้ครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับในตอนนี้พิมพ์เข้าไปเลยครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนให้มันขึ้นผู้แชร์นะคะแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ชมรมร่างทรงนานาชาตินะคะถ้ามีรูปโปรไฟล์จะรับเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแชร์ไลฟ์สดเข้าไปได้หมดเลยนะคะคุณสุสามสิบเก้าโสดคนคุยที่เงียบไปคิดว่าเรามีคนอื่นไหมคะ
คือเราดูให้ไม่ได้นะไอ้เรื่องว่าคิดว่าเรามีคนอื่นหรือไม่มีคนอื่นเนี่ย
เขาเป็นแค่คนคุยนะ
มันมันพูดไม่ได้อ่ะอืมมันมันการทะเลาะกันอ่ะ
อ๋อ
เอาเป็นว่าดูว่าเขาคิดว่าเรามีไหมนะแค่คนคุย
ก็นั่นแหละ
คิดว่าคุณเริ่มต้นใหม่กับเด็กน้อยอ้อๆว่าตามจริงจากหน้าไพ่
เขาเขาเขาคิดว่าเราน่าจะมีคนใหม่ไปแล้วอะอะไรเงี้ย
ใช่ มีเด็กน้อยอ้อๆเข้ามามีเหยื่ออันโหดร้ายทารุณ นะเออนะเสียง
อาจารย์เข้าใจนะเรื่องพวกเนี้ย
เออ
คือเราอะอยากให้เขารู้ว่าเรามีคนอื่นใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคุณสุ
อืม
ให้เขาหึงเราบ้างใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เขาคิดว่าคุณเลิก เขาเรียกอะไรอะไม่เลิกดิพูดไม่ได้
กดแชร์ออกไปแซ่
อาจารย์ท็อปพูดดิ
กดแชร์ออกไป
ไม่ใช่เนี่ยคนโสดเนี่ย
คุณโซเขาคุณเขาคิดว่าคุณ
เงียบไปแล้วเขาคิดว่ามีคนอื่นไหมอ่ะ
เขาคิดว่าคุณมีเหยื่ออันโหดร้ายไปแล้วทารุณโหดเหี้ยม เข้าใจไหม ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เหยื่ออันโหดร้ายทารุณโหดเหี้ยม เข้าใจยัง
จริงๆนะถ้าเกิดว่าเรารักใครจริงๆเราพยายามอย่าทำให้เขาอ่ะสมมติอาจารย์โอรักอาจารย์ท็อปอย่างเงี้ยอาจารย์โอต้องพยายามให้อาจารย์ท็อปเชื่อใจอาจารย์โอมากที่สุดอย่าทำให้อาจารย์ท็อปคิดว่าอาจารย์โอจะไปมีคนอื่น เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วแล้วเขาคิดว่าเราไปมีคนอื่นแล้วมันจะเป็นบาดแผลไปตลอดเลย ไม่ดีนะคะ
ต้นหกสิบเจ็ด
ตอนนี้เราก็บอกหน้ารายการเลยว่าอาจารย์โอรักอาจารย์ท็อปคนเดียว
เราดูแค่สามวันนะเขาบอกต้นปีหกเจ็ด
ต้นปีหกเจ็ดเราดูสามวันจะดูไหม
เราดูสามวันนี้เขาถามเอาดูสามวัน
จะดูไหมล่ะ จะได้งานใหม่ไหมคะและดีกว่าเดิมไหมอยากรู้อยากรู้ค่ะ
เราดูแค่สามวันนี้ดูเขาว่าจะได้มานใหม่ไหม
คุณตุ้ยคุณตุ้ยจะได้งานใหม่ไหมอันนี้คุณก็ คือจะได้งานใหม่หรือไม่ได้งานใหม่คุณก็มีตังค์อยู่แล้วไพ่ขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมันมันขึ้นเรื่องตังค์ขึ้นมาทำไงกันจะทำ
ตัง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 แน่โดยอาจารย์โอ้เนี่ยอาจารย์โอ้ทำหน้าเร็ว เร็ว
<sighs>
อาจารย์โอ้ร้องแล้วตัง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 เออ
ไม่เอาอ่ะ
นะ
เอามา คุณพัดสามสิบเจ็ดวันเสาร์จะทำอาหารขาย จะขายได้ดีไหมคะจะขายหมดไหมคะ
ไพ่บอกว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินครับ
เหมือนคุณต้องเอาแบบ ตะเวนขายอ่ะเหมือนแบบส่งให้ให้คนมาเอาไปส่งได้ปะ ยังแบบแก๊ปหรือแพนด้าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้อยู่
เนี่ยอันนี้มันได้นะมันเป็นไพ่การเดินทาง
ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไรยายยายเลย ชื่ออะไร
ใช่แล้วค่ะปาล์มพรุ่งนี้จะมีโชคลาภถูกหวยไหมคะพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
ปาล์ม ดูพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
อ๋อใช่
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
เป็นไพ่ที่อยู่อาศัยนะคะบอกแค่เนี้ย
อืม ตัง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 นะ
คือไพ่มันประสบความสำเร็จนะอาจจะเป็นเลขบ้านหรืออะไรเงี้ย ใช่ไหม
ก็มีส่วนอีกเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายอีก
โอ้ไม่ โอ้ไม่ค่อยบอกบอกหวยใครนะแต่อาจารย์ท็อปมาเคยลงทรงแล้วบอกหวยคนถูกด้วยถูกตรงๆเลย
แต่เขาไม่แทง
ไม่เขาแทงแต่เขาตอนตอนที่ท็อปลงทรงอ่ะ
อืม
ท่านนะมาบอกว่าให้กลับไปกลับมานะแล้วก็บอกเลขตรงนั้นอ่ะ แต่เขาไปกลับไงทั้งทั้งที่เขาอ่ะกลับตามที่ท่านบอกมาแต่ท่านนะบอกตรงๆเลยตรงไม่ต้องกลับเลยเข้าใจป่ะ เขาก็เลยไม่ถูก เขาก็เลยหายไปเลย
เออช่างเขาเถอะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องความศรัทธาชั้นสูงสุดพิเศษ ใครจะมาใครจะไปก็เรื่องของเขา
เอาคุณบิว
อืม
คุณบิวยี่สิบแปดออฟเขาอยากจะคืนดีกับหนูจริงไหมคะ มาง้อแต่พูดขู่ตลอดเลย
ผมดูแค่ว่าไพ่มันดีไหม
จะคืนดีกับหนูจริงไหม
ไพ่มันบอกมัน
เขาเขาคืนดีกับเราแล้วเขาก็มีคนอื่นด้วยนะคะ
ไพ่เจ้าเล่ห์อะบอกตรงๆนะ
มีคนอื่นเยอะแยะมากมายไปเต็มไปหมดเลยอะซึ่งเขาแอบซ่อนเราไว้นะคะ เขาอาจจะแอบดีมากโดยที่ว่าเราไม่ระแคะระคายเลยว่าเขามีใครอะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เราแอบซ่อน โอ้มันมีแมงอะมีตายแล้วเหรอ
เร็ว
ตายแล้วเหรอ อ๋อมันมันหงายท้อง
เร็วเข้า
ทำไงดีอะไม่กล้าปัดมันเดี๋ยวมันตายอะ กลัวมันตายอะบาป
เวลาเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
ขู่อะไรนะ ปวดท้องเลยนะคุณคุณคุณที่ถามคุณออฟเมื่อกี้เขาลบลบลบข้อความไปละ ลบคำถามไปละ ปวดท้อง
เขาคงเครียด ไม่มีผู้แชร์
เพื่อนที่เคยช่วยเหลือเราตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราคะไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
เอ๊ะเขาถามไปแล้วไม่ใช่เหรอข้างบนน่ะ
เหรอ
เออ
เอ็มทวย
ขีสะกิดสะกิดเคลียร์ออกมาดิ น่ะเขาถามไปแล้วอะนะ
ต้นปีหกเจ็ดจะได้งานใหม่ไหมคะและดีกว่าเดิมไหมคะอยากรู้ตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ยถามอีกค่ะตุ๋ยถามอีกไม่ได้นะคะได้คนละข้อเอาแล้วยังไม่ได้แชร์ให้เหรอ ตายละ ตอบไปให้แล้วคุณไม่ได้แชร์เราเลยอ่ะ อืม อย่างนี้อีกละ
เวลาใกล้หมดแล้วเนอะนะ จะถาม
เหลืออีกห้านาที
ไม่ถึงห้าแล้วมั้งเหลือแค่สามเอง
รู้แล้วรู้แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาก่อนแล้วไปละ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู รับครอบครู รับขันครู รับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับ วชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ หมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเหลือไม่ถึงสองนาทีนะ คือแค่ให้กดแชร์ยังลำบากเลยนะพูดจริง
อ้าวแม่อาจารย์ท็อปมา
นะ
สวัสดีค่ะแม่
นะเข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไปแล้วก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อีก เมื่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไปแล้วก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์แล้ว เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ดู การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะให้ครอบคลุมและเวลาสามวันอ่าไพ่มีผลสามวันนะคะ นับจากวันที่ทำนายนะมีผลสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับนะจะไปละ
คนเข้ามาเยอะเลยนะคะ
เอาอาจารย์โอจะอยู่รอเอาเลย
มีใครจะถามอะไรไหมคะ ส่งสัญญาณมานิดนึงว่าเออกดไลค์กดอะไรกด love มาให้หน่อยว่าเออ จะดูดวงไหมอะไรอย่างนี้กำลังพิมพ์อยู่นะอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะถ้าเงียบแล้วเราจะออกแล้วนะคะ ปิดกั้นกันเหลือเกิน อืม
ไปแล้วหมดเวลา